สำหรับคนที่มีปัญหาไม่สามารถเข้าแอปเป๋าตังได้นะครับ ขึ้นโค้ด Error ว่า EKYC0027 มาดูวิธีแก้กันครับทุกคนไปที่ตั้งค่าแล้วก็เลือกไปที่แอปนะครับ กดเข้าไปดูแอปทั้งหมดแล้วก็พิมพ์ครับ ให้พิมพ์คำว่าบริการมันจะขึ้นมา มีตัวไหนถ้าเป็นทุกตัวที่ขึ้นมาคำว่าบริการพวกนี้จัดการได้หมดเลยนะครับ โดยการกดเข้าไปที่ ตัวแอปนี้แล้วก็กด บังคับให้หยุดนะครับ ตกลง ปุ๊บด้านล่างก็มี กดเหมือนกัน ตกลง ทีนี้ก็เดี๋ยวลองไปเข้าแอปเป๋าตังดูนะครับ
หลังจากนี้ไป หน้าจอจะไม่สามารถบันทึกได้นะครับ เพราะว่าเป็นนโยบายเกี่ยวกับเรื่องข้อมูลส่วนบุคคลในส่วนของ แอปเป๋าตังนะครับ เอาเป็นว่า ถ้า ทำตามวิธีตามข้างต้นนะครับ ก็จะสามารถจัดการปัญหาที่เกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นแอปที่เป็นเกี่ยวกับ แอปโคลนนะครับ ที่เป็นเกี่ยวกับการโอนถ่ายข้อมูลมือถือครับ พวกนี้รวมอยู่ใน การต้องบังคับหยุดด้วยนะครับ ไม่งั้นแล้วก็จะไม่สามารถ ใช้งานได้นะครับ ทำตามขั้นตอนรับประกันนะครับ 100% ยังไงก็สำเร็จแน่นอน เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ
กดอนุญาต ลองเข้าดูว่าครั้งนี้จะได้ไหม ก่อนทำการ เข้าไปในแอปนะครับ ต้องปิด Wi-Fi ก่อนนะครับ แล้วก็ใช้งาน 3G 4G 5G ข้อมูลมือถือนะครับ ของตัวเองแล้วก็เตรียมข้อมูลบัตรประชาชนเอาไว้นะครับ กดถัดไป กดยินยอมครับ แล้วก็ใส่เลข บัตรประชาชนเข้าไป แล้วก็ระบุเบอร์มือถือ กดถัดไปครับ จากที่เคยขึ้นโค้ด มันก็จะ หายไปครับ นี่แหละครับก็เป็นอันเสร็จสิ้น แล้วก็ทำขั้นตอนต่อไปได้เลยครับ สแกนใบหน้าระบุตัวตนนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็รอยืนยันจากทางแอปอีกทีหนึ่ง เอาเป็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับ เพื่อนๆของทุกคนนะครับที่เจอปัญหาเพื่อ จะได้สามารถแก้ไขแล้วก็ ใช้งานแอปได้ตามปกตินะครับ ขอบคุณครับผม